สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ แม่โจน่าเดินหน้า หมูเด้งเดินตามนะคำแนะนำในการใช้เอกสารนะก็คือพิมพ์เอกสารชุดนี้ ให้นักเรียนฝึกทำนะ มีภาพแล้วก็เติมคำอธิบายประกอบเอง นะทำได้เองดีมากนะ ทำไม่ได้ก็มาดูเหตุผลในแต่ละขั้นตอน นะก็เน้นอีกทีนะหยุด YouTube แล้วก็ ลองฝึกทำเลยแบบขั้นที่หนึ่งหรือ พิมพ์เอกสารออกมาดูทุกหน้าแล้วก็เติมเหตุผลแต่ละขั้นตอน นะสุดท้ายก็มา ดูคำอธิบายในคลิปพร้อมกัน กำหนดให้ นะ O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลม Q เป็นจุดศูนย์กลางวงกลม พี อาร์ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงเล็กอันนี้นะ แล้วก็สามเหลี่ยม A B C มีมุมนะ B A O ยี่สิบสี่ องศา มีมุม B C O สามสิบ องศา จงหาขนาดของมุม B R Q หรือหาค่าของ x นั่นเอง แม่โจน่าเดินหน้านะหมูเด้งเดินตามเห็นไหมมีแต่ภาพประกอบ ฝึกให้นักเรียน หาเหตุผลว่าทำไมตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ นะอย่าลืมนะ โจทย์อย่างเดียวให้นักเรียนฝึกทำ ทำได้เองดีมาก ขั้นที่สองพิมพ์เอกสารทุกหน้าให้ดูเลยแล้วเติมเหตุผลเอาเอง นะสุดท้ายนะ ทำไม่ได้จริงๆค่อยกลับมาดูคลิป ดูคำอธิบายหน้านี้ ลากเส้นตรง โอ บี รัศมีวงกลมรัศมีวงกลม สามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานเท่ากันนี่คือเหตุผล เห็นไหมหนึ่งภาพหนึ่งเหตุผล ต่อไปหน้าที่สาม การเรียนการสอนนะไปทีละก้าวทีละก้าวให้นักเรียนมั่นใจในเหตุผลมากขึ้นนะแต่ถ้าอยากเห็นคำตอบเร็วก็ไปหน้าที่เจ็ดเลยนะรูปสุดท้ายโผล่มาพร้อมกันนะ เหตุผลเดียวกันเลยรัศมีวงกลมรัศมีวงกลมสามเหลี่ยมหน้าจั่วโจทย์กำหนดสามสิบองศาอันนี้ก็ต้องสามสิบองศาด้วย อ่ะภาพนี้ลองนึกเหตุผลเองสิ ทำไมมุมนี้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหกองศา เหตุผลก็คือ นะ มุมตรงข้ามรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมรวมกันต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ห้าสิบสี่ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบหก ทำไมมุมนี้เป็นห้าสิบสี่องศา มุมเส้นตรงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะมีเหตุผลกำกับทีละนิดทีละนิด ทำไมมุมนี้เป็นเก้าสิบองศานะก็เพราะว่า พี อาร์ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม หนึ่งภาพหนึ่งเหตุผล สุดท้ายอ่ะมุมนี้ตอบเท่าไหร่นะ นี่ก็นะระหว่างสอนนักเรียนทีละภาพทีละภาพก็ ถามทีละนิดทีละหน่อยนะ อ่ะมาสุดท้ายกัน มุมภายในรูปสามเหลี่ยมหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ห้าสิบสี่นี่เก้าสิบมุมนี้ก็ต้องสามสิบหกองศา อ่านะใช้ประโยชน์จากเอกสารนะ ทำภาพไปให้ดูเยอะนะใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าก็คือเอาไปสอนนักเรียนทีละภาพทีละภาพเติมเหตุผลทีละขั้นทีละตอน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ